สบายดี พ่อออกแม่ออกหลายๆ คนก็จื่อเนาะ หว่างมื้อวานนี้ที่ครูบาเอาลงเฟซวิดีโอเกี่ยวกับการห้างหากะเกียมเฮ็ดขัน เฮ็ดพาขวัญ แล้วก็ขันหมากในมื้อวานนี้ ส่วนว่ามื้อวานนี้แหละเป็นมื้ออันนั้นหยิบใบตอง แล้วก็หยิบปีก แล้วก็หยิบแขนของพาขวัญนั้น แต่ว่ามามื้อนี้ละแม่นตกแต่งห้อยดอกไม้ใส่พาขวัญ แล้วก็ขันหมาก ซึ่งว่าออกตนญาติโยมเห็นอยู่ต่อหน้านี่ก็แม่นพาขวัญที่ว่าใส่ดอกไม้แล้วเป็นที่เรียบร้อย เป็นการใส่ดอกไม้ แล้วก็ส่วนขันหมากที่อยู่ต่อหน้านี่ก็เป็นการตกแต่งกะเกียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งว่าใช้เวลาก็อาจจะเว้าว่าหมดมื้อเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามีสองคู่ หรือว่าขันหมาก หรือว่าพาขวัญสี่อันนั่นเอง มีสองคู่ เพื่อสิแล้วคู่หนึ่งก็ใช้เวลาก็พอสมควรเนาะ เพื่อสิแล้วคู่หนึ่งได้ ที่จริงแล้วมันช้าก็ช้านำแผนกส่วนแทงดอกไม้ เบิ่งคือง่าย แต่ว่าที่จริงแล้วก็ใช้ความอดทนสูง ใช้ความพยายามสูงเนาะในการเฮ็ดพาขวัญนี่ โดยเฉพาะก็คือประเภทใบตอง เป็นงานแฮนด์เมด งานเฮ็ดด้วยมือนี่ ต้องมีความระมัดระวังสูง เพราะว่าย้านใบตองมันซุ่ม ย้านใบตองมันจีกมันหยัง ต้องระมัดระวังสูงในการเฮ็ดพาขวัญนี่ ทางพาขวัญและก็ขันหมากก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอเข้าใจสำหรับออกตนญาติโยมผู้ที่มักกดไลค์กดแชร์ในคลิปวิดีโอของครูบา เป็นจั่งใดก็รับชมวิดีโอของครูบาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือตามเคยเด้อ ขอเจริญพร